ครอบครัวกลับบ้านกลับช่องกลับ
อย่าปออย่าปอเอาช้อน
ในเมืองกันเบิดแล้ว เหลือแต่พ่อกับแม่อยู่บ้านมันก็ ลูกหลานก็มากินข้าวกินปลารวมกันแล้ว
เพลงนี้ขออนุญาตให้เปิดดิ้งเถอะ
มาสรุปวันสงกรานต์
ไม่งั้นเสียงจะเปิดก็เริ่มดัง
อ่ะก็เบิ่งไปนำกันครับ
แต่ชลบุรีพัทยา
ไล่กันครับ
ด้วย
เล่นกันยันตี
ข้าวมาซอยล้างจาน
มามา
แหมพ่อมึง
สอนอ่ะ หมดแล้ว
เล่นกันยันตี
หมดจนช้อนอ่ะ
ชลบุรีเล่นกันยันตีสาม
ข้าวข้าวพ่อเอ้ยมามาเอาเอาข้าวมาให้เออข้าวให้พ่อก่อน ช้อนมากินไหม สรุปวันสงกรานต์ ปิดท้ายเนาะ
มานั่งกับแม่
บ่ายๆเย็นๆลูกหลานก็ทยอยกัน
เอาอีกแล้วแต่แล้วยังไม่มาเหรอ
นะกลับไปทำมาหากินกันแล้ว
แรงรักรู้
หมดเทศกาลแล้วแป๊บ
เตรียม เสื้อผ้า
ไว้หมห้อมนะ
นะเปลี่ยนแปลง
แม่
โอ้
แปลงร่างอยู่
ยไปพรุ่งนี้ไม่ได้ลูกแม่ต้องทำงาน
มามาให้นานเลย
ให้ผมมาก่อน
แต่พี่แก้มบ้างแล้วหนูก็ไปกับเพื่อนนะเอาเนี่ย พี่แก้มพี่บอยนะไปหาแม่แล้วลูก
เอายกเป็น
นั่น
อันนี้มันกึ่งดึงด้าเนี่ย
ปลาแบบเนี้ย
ติดเขาไหมล่ะนี่เอา
อันนี้ อันนั้นมีกระดูกอันนี้ไม่มีอันนี้สับแหลกเลย
เลย
ครับเดี๋ยว
ไม่พอ ติดแกบ้าเบี้ยผม นักไปตั้ม
เ
เอาใครกินกระเพราไม่เป็นเอา
กินเองได้ไหมอ่ะ กินเองได้ไหมคะ
ต่างกัน
จบ
อร่อยสด
รู้เรื่อง
สดธรรมชาติแล้วจะกบเลี้ยง
ต้องคอยป้อนไปอีก
เอาไง
เฮ้ยโตเป็นหนุ่มแล้วตัวนี้
แม่
เอาไง
ไปลงรูปแล้ว
อ้อนแม่
เอา
เดียว
กินเองจะปั้นอย่างเงี้ยตัดเอา เดี๋ยวปั้น
อ้าวแข็งจัง
มาหมักมันเปรี้ยวๆอ่ะลูก จะให้แม่ป้อนเหรอ โอ้ปลา ป้อนนั่งนั่งดีๆนะ นั่งดีๆผู้ชายคนเดียวแล้วก็เก่งด้วยโตขึ้นจะมี
ให้มึงมาไหนไง
จะมีแฟนเป็นผู้ชายแต่ไม่แต่งงานกับผู้ชายแต่จะมีแฟนเป็นผู้ชายได้
แฟนมันทำอ่ะเดี๋ยวจะมาทำ
เดี๋ยวบ้าผมบอก
อนุญาต เลือกเองอ่ะ ก็มันบอกว่าจะแต่งงานกับเอด้า
น้ำน้ำไม่ กินกันจริงปะเนี่ย
แค่ประเด็นลิเก
ที่งาน
นะหอน้ำเนี่ยนะ
พี่รู้กับเรด้าไว้แล้วว่าโตขึ้นเราแต่งงาน
เราไปเก็บเอาไว้ในห้างข้างไปเลยเนาะ
นะ
อะไรนะ
แกะแช่ไปเลย
เหรอ ชอบพี่ย่าเหรอ
เรด้า
อ๋อ
เราจะรักกันตลอดไปใช่ไหมลูก
แก้วเล่มนั้นนี่ไปคักไปแนวช่วง
อย่าให้จากกันนะ
เดี๋ยวเจอคนสวยก็เปลี่ยนอีก
มันจะโตนะมันเปลี่ยนหลายคนแล้ว
คนสวยเปลี่ยนเหลือเกิน
ต้องแดงนะลูก ไม่ไม่มีตังค์
ทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่
ธรรมชาติไม่ได้คนเลี้ยงไม่คนเลี้ยง
ไม่ไม่มีตังค์ให้เอ๊ะ
เนาะเอาเลยเนาะเนื้อเนื้อ
อืม
เอา กินไม่เป็นแต่ขาเบลอเลย ใช่ไหมเลยกินไม่เป็นแต่ขาหากินแต่ขาใช่ไหม มาเลยกินไม่เป็นขอกินแต่ขา
ป้ายป้าย ป้ายขอไว้โหลดป้ายขอ
สรุปวันสงกรานต์ นะ วันนี้กลับบ้านกลับช่องกันแล้ว เก็บเต็นท์เก็บยัง เก็บเต็นท์เก็บยังไปส่งหมู่บ้านแล้ว
ลาบอง
ลูก
ลาบองครับ
บ้านก็กลับกันแล้ว
ลาบองกินเลยเดี๋ยวเลิก
แม่เทเป็นใส่แก้วนี้ให้นะคะ
จับกับอุ้มไล่กัน
แฟรงเกอร์เก้าไม้หกตรงนี้หน่อยอ่ะ
ก็พ่อนั่งอยู่ตรงนี้เลย
เออ ตานั่งอยู่นั่นน่ะ แต่จะไปไหนเนี่ย
กู
ตอนนี้มัน
สงสารมันมันเบียดกันสองคนมันจะไปไหนไม่ได้
เบียดตรงไหนอะไม่เบียด
มันก็มีสองอย่างอ่ะถ้ากูไม่เบียดแต่แม่กูก็ต้องเบียดพ่อแหละสองอย่างอ่ะบอกกูอยู่ตรงกลางดิ
เบียดตรงไหน
ไม่ได้
เอาเลยแล้วอีน้อยจะเห็นมานะ
เปลี่ยนแปลงร่างอยู่
ไอ้แป้งนะไม่อยากกินหนังมันอ่ะ
ผมอยากบอก
อืม
ที่เรากินอะไรของเรา
หนังอก
ไม่อยากกินหนัง เป็นน้ำจิ้มหน่อย มะม่วง มะม่วงเอามา
เกมเขาบอกครบนะเอาละ
อ่าคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อน
อะไร
คลิปสรุปวันสงกรานต์กินเขาครอบครัวกินเขาจบแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ
แรง